ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับ หัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน 46,280 บาท ทำงานมา 20 ปี เมื่อเกษียณอายุจะได้รับ 608,612 บาท จริงหรือไม่แล้วใครจะเป็นคนได้เงินก้อนนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ 60 ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปี ได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย 90 วัน ครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปี ได้รับเงินชดเชย 180 วัน ครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปี ได้รับเงินชดเชย 240 วัน ครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปี ได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว
เงินเดือน 46,280 บาท ทำงานมา 20 ปี วิธีการคำนวณเราต้องแปลงค่าจ้างแบบรายเดือนนะครับ ในเดือนสุดท้ายเนี่ย เป็นรายวันก่อน เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน 46,280 บาท คูณ 12 หาร 365 วัน เท่ากับ 1,521 บาท 53 สตางค์ นี่คือแปลงเป็นรายวันแล้ว เมื่อได้รายวันแล้วนะครับ เอาไปคำนวณเลยเทียบตารางนะครับ ทำงานมา 20 ปี เราต้องได้รับ 400 วัน 1,521 บาท 53 สตางค์คูณ 400 วัน เท่ากับนะครับ ตกคุณจะได้รับเงินชดเชยหลังเกษียณ 608,612 บาท คนที่ให้เงินก้อนนี้กับเราคือนายจ้างนะครับ นายจ้างจะเป็นคนจ่ายเงินก้อนนี้กับเรา นายจ้างคนไหนบอกว่าไม่มีนโยบายจ่ายไม่จ่ายให้นะครับ สามารถแจ้งกรมแรงงานได้เลยนะ เพราะมันเป็นกฎหมายแรงงาน ซึ่งเหนือกว่ากฎบริษัท เหนือกว่ากฎใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นรับไปเลยนะ นอกจากเงินก้อนนี้แล้วยังมีเงินก้อนอื่นๆอีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินก้อนอื่นๆหลังเกษียณเราจะได้อะไรบ้างนะครับ
เมื่อเราเกษียณนะครับ มันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับ ดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับ จากที่ทำงาน สมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับ เราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับ เงินกรณีชราภาพจากประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ 180 เดือนได้รับบำนาญ ส่งไม่ครบ 180 เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพ บำเหน็จก็คือเงินก้อน บำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต แล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ถ้าคุณอายุ 60 คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับ ตอนอายุ 60 ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับ หรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ คุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะ เงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่ง อย่างเช่น หักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ หักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นทำงานมาครบ 5 ปีหรือ 10 ปีนะ และเมื่อใดขึ้นที่คุณออก คุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายส่วนเลย เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ